อำเภอพิบูลรักษ์จัดงาน นมัสการหลวงปู่พิบูลและประเพณีโคมลมลอยฟ้าผ้ามัดหมี่ย้อมครามอำเภอพิบูลรักษ์ประจำปี 2567 ที่สนามพิบูลรังสรรค์อำเภอพิบูลรักษ์นายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานพิธีเปิดงานนมัสการหลวงปู่พิบูลและประเพณีโคมลมลอยฟ้าผ้ามัดหมี่ย้อมครามอำเภอพิบูลรักษ์ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยอำเภอพิบูลรักษ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนประชาชนในพื้นที่ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นระหว่างวันที่ 21-23 ธันวาคม 2567 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนประชาสัมพันธ์สินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปของอำเภอพิบูลรักษ์ให้เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป สำหรับงานนมัสการหลวงปู่พิบูลและประเพณีโคมลมลอยฟ้าผ้ามัดหมี่ย้อมครามอำเภอพิบูลรักษ์จัดขึ้นครั้งแรกปี 2537 เพื่อสักการะดวงวิญญาณหลวงปู่พิบูลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณวัดพระแท่นรวมถึงการระลึกถึงคุณความดีของหลวงปู่พิบูลในการสร้างอำเภอพิบูลรักษ์ สำหรับกิจกรรมการปล่อยโคมลมเป็นคติความเชื่อของชาวอำเภอพิบูลรักษ์ที่ถือว่าการปล่อยโคมลมเป็นการส่งเทวดาอารักษ์ที่มาปกปักรักษาชาวบ้านในช่วงเข้าพรรษา กลับคืนสู่สวรรค์และยังถือเป็นการปล่อยทุกข์ปล่อยโศกอัปมงคลต่างๆให้ลอยไปกับโคมลม ส่วนผ้ามัดหมี่ย้อมครามอำเภอพิบูลรักษ์ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเป็นการสืบสานเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวอีสานที่น่าภาคภูมิใจ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ